I've been up, I've been down. Take my word, my way round.
งามปรับภาพแบบไหนวะ <coughs> ต่ำมากหรือว่าสูง ได้ ในเกมอ่ะ เช็คไง อ่า ชัดอยู่แหละ ดูได้อยู่ สูงสุดหรือต่ำสุดดีกว่ากันวะ พี่ว่าแม่งหนึ่งหนึ่ง ออนตั้งนานแล้ว น่าจะ ช่วยนะ ไม่เล่นแหละแม่งออนทิ้งไว้ รอเชือดเลย เอาเลยปะ ดูเขาจะรีบ แม่งตัวมันฟิตจังวะ โคตรโหดต้องมาเจออะไรวะเนี่ยรอบสอง
สวัสดีครับผมริศรพึ่งยาอยู่กับคุณวิศักดิ์เนนกัดในเกมนัดนี้ครับ
สวัสดีครับคุณอดิศรช่วงนี้เราบรรยายฟุตบอลด้วยกันบ่อยมากนะครับ <laughs> ผมเจอคุณมากกว่าพัญญาซะอีกนะครับ ที่แน่ๆเกมนี้รับกันว่าสนุกแน่นอนครับ
อะไร
เข้าไปปะทะจังหวะนี้ครับแต่ว่าเก็บบอลต่อไม่ได้ครับมาชูดี้ จอโจ คิเอลินี มาเซโล กอนซาโล อิกัวอิน จังหวะรุกโจมตีแบบนี้กองหลังจะต้านยังไงครับ ผ่านบอลทะลุไปข้างหน้าแล้วตอนนี้
โอ้ยไม่ทัน
นี่เป็นผู้เล่นนะครับจังหวะนี้สวยครับ นักเตะในตำนานลุยคอสตาทำดีมากครับผู้รักษาประตู
แม่งไล่ส่งอย่างนี้
นี่เป็นโอกาสที่จะได้ครองบอลครับแต่ว่าพวกเขาก็เสียมันไป คริสเตียโนโรนัลโด ลุยคอสตา เอาละครับพวกเขากำลังบุกไปข้างหน้า นักเตะชนคานพาทริกไคลเวิร์ตจบได้ยอดเยี่ยมครับ โดนแบบนี้ผู้รักษาประตูก็งงไปเลยนะครับ
แน่นอนแล้วครับวอลเล่ได้สวยจริงๆมันขึ้นกับการเปิดบอลเข้าไปข้างในนะครับถ้าบอลไม่มาจากด้านข้างโอกาสยิงก็ยากขึ้น
เคปเลอร์เฟเรล่า กอนซาโล อีกัว แรงหนุนแล้วครับ เปเล่ เซคิโอ ลามอส โอกาสที่จะเก็บบอลนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ปล่อยให้มันหลุดลอยไป มาชูดี้ คาสโตร แนวรับกำลังป่วนเลยนะครับต้องเรียกผู้เล่นลงมาแดนหลังคนหรือสองคนเพื่อช่วยป้องกัน เอาละครับจังหวะนี้
โอ้โห
เขาให้ล้ำหน้าครับ
เออ14 ทีมั้ง
ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก ทำดีมากครับตัดบอลจังหวะนี้
แป๊บ
รอเพื่อนมารับบอล
800มั้ง
เปาโล มาลดินี โซแคมเบล นักเตะในตำนานพาทริกไคลเวิร์ตดูครับนี่คือฟุตบอลที่ดีมีความมั่นใจและก็พยายามต่อบอลเพื่อเจาะเข้าไปทำประตู นักเตะในตำนานโลธามาเทอุส เขามีพื้นที่ครับ มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับยิงได้ร้ายกาจครับเข้าไปขวางทางการยิงแบบนั้นนะครับยอดเยี่ยมครับ โอกาสมาแล้วครับจังหวะเตะมุม กอนซาโล อิกัวอิน ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆครับคุณวีรศักดิ์คุณจะวิเคราะห์เกมนี้ในครึ่งแรกยังไงครับ บอลเคลียร์อีกครั้งหนึ่งครับนี่คือการเริ่มครึ่งหลัง ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับคุณวีรศักดิ์เกมนี้
ใช่ครับไม่มีอะไรเลยโอกาสการเข้าบอลทุกอย่างคู่คี่กันมาก
เข้ากันหมดในทุกแง่ทุกมุมนะครับ
ดูแล้ว
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นี่เป็นโอกาสที่จะตีเสมอในเกมนี้นะครับ
ไม่สัตว์เอ้ยอะไรวะ ไม่หม่งวะ
เป็นช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆ
ถือเป็นจังหวะที่น่าจะตัดสินเกมได้เลย
ธรรมดาก็ได้ลูกเอ้ย
ปกติแล้วเขาทำได้ดีกว่านี้นะครับโอกาสมาถึงแล้วแต่กลับพลาดซะอย่างนั้นเอง
นักเตะในตำนานโลธามาเทอุส และนี่เป็นโอกาสที่จะได้ผ่านบอลเข้าไปข้างในครับ พาทริกไคลเวิร์ตดูแล้วเขาหิวกระหายในการยิงประตูจริงๆนะครับได้ไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ความมั่นใจมาแล้วนะครับต้องการอีกครับ
โอ้โห
เกมในวันนี้ถือว่าเขาเน้นมากเลยครับ โอ้โหถือเป็นความพยายามที่แย่มากนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมา
โซคราติส มาชูดี้ โอ้โหบุกหนักแบบนี้กองหลังจะจัดการยังไงครับ เขาจะทำอะไรครับนั่นเพื่อนร่วมทีมมาช่วยรอรับบอลเต็มไปหมดครับ เปลี่ยนการครองบอลครับตอนนี้
เป็นคาโต
คริสเตียโนโรนัลโด
หายละ
นักเตะในตำนานเปเล่ คาสโตร บุกแล้วละครับตอนนี้ บอลเสียไปแล้วครับนั่นแหละผู้ตัดสินให้ฟรีคิก พาทริกไคลเวิร์ต คริสเตียโนโรนัลโด เข้าบอลได้ดีนะครับมาทูดี้ มาเซโล กอนซาโล อิกัวอิน เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งครับ โอ้น่าเซ็งครับ แค่เลือกว่าผ่านบอลให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาช่วยครับคริสเตียโนโรนัลโด ลุยคอสตา เติมได้ดีครับจังหวะขึ้นเกมรุก เปาโลมาลดินี โลธามาเทอุส มั่นคงเหลือเกินครับเกมรับได้บอลด้วย คาสโตรรอเพื่อนอยู่มาทางขวาแล้วห่างกันแค่ลูกเดียวเหลืออีก5 นาทีมีโอกาสที่จะตีเสมอหรือไม่ก็ยิงนำ 2-0 ครับ เอาละครับมีโอกาสแล้วมงข้ามเส้นออกไปครับจะเป็นลูกทุ่มอาบูเมยัง
เชี่ยเอ้ย
ดูเหมือนจะสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นบอลที่เกิดผลครับไปยังเพื่อนร่วมทีม เลวันดอฟสกี้ กอนซาโล อิกัวอิน จบแล้วครับเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสิน
Atención a todos los espectadores.
ที่เดียวเลยไอ้เหี้ย แล้วเสียงอาร์มเข้าปะ เข้าจริงดิ เสียงพี่เข้าไปทำบ้าเลย ว้า เขาเล่นเปิดมง เล่นไคเวิร์ดดีนะ เขาเล่นไคเวิร์ดดี
นะครับมีคุณวิศักดิ์ ลินกัดบรรยาย
สวัสดีครับคุณเอเดสอนยินดีที่ได้บรรยายกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะนี้ต้องบอกว่าได้โอกาสลุ้นจริงๆ การวิ่งที่ดีนะครับก็จะทำให้ช่วยเหลือในการครองบอลได้ครับเขาเห็นนะครับจังหวะนี้เห็นทิศทางบอลครับไม่ยากครับสำหรับผู้รักษาประตู
ลั่นลั่น
โอกาสที่จะเก็บบอลนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ปล่อยให้มันหลุดลอยไป คิเอลินี่ ได้บอลคืนกลับไปอย่างรวดเร็วครับ วิ่งทำทางได้ดีครับวิ่งนำไปแล้วนะครับได้เพื่อนขึ้นมาช่วยทำเกมแล้วนะครับ เขาน่าจะเปิดบอลเข้าไปข้างในครับโอ้โหเสียการครองบอลครับ
เปิดไม่ดีเลยวะ
ลุดฟานิสเตรอย
เฮียได้
มาทูดี้ มาเซโล เติมขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับ ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับ เป็นโอกาสที่ดีมากครับ พยายามเยี่ยมที่เป็นทักษะที่ยากนะครับคุณวิศักดิ์ยิงแบบนี้นะครับก็ดูสิครับมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เว็บ
ก็คงล้าแล้วนะครับ เลยเตะออกไปแบบไม่ดี
อัสปิลิเกตา โอ้เล่นเป็นทีมได้ดีเหลือเกินอัลบาเม่ เอาละครับนี่เป็นโอกาสที่โค้ชคงจะต้องสั่งให้โจมตีพื้นที่สุดท้ายนะครับด้วยการทุ่มบอลไปพื้นที่อันตราย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โอ้โหเขาคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับจังหวะนี้
อะไรวะ
นั่นแหละครับจังหวะนี้เขาเข้าไม่ถึง
มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าป้องกันไม่ดีอาจจะโดนยิงประตูได้นะครับ
กาดมาแล้ว
ไมคอน พ็อกบาต้องช่วยกันขึ้นมาครับต้องมาทำเกมจังหวะนี้ ลุดฟานิสเตรอย ดูนะครับด้วยความเร็วครับทำได้หมดครับโรนัลโดครับนะ เอาละครับไม่จำเป็นต้องย่ามใจเกินไปครับผมเชื่อว่านักเตะต้องรักษาการบาดเจ็บนะครับ
เจ็บเว้ย
วิ่งจนเดี้ยงเลยครับ
ผมคิดว่าเขาต้องออกแล้วนะครับ น่าจะออกจากสนามให้เร็วกว่านี้สักหน่อยนึง
ได้เพื่อนช่วยแล้วครับ พวกเขาต้องเข้ามาตรงนี้ครับ พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ กอนซาโล อิกัวอิน เพื่อนร่วมทีมวิ่งเปิดทางให้แล้วนะครับโอกาสมาถึงแล้วครับยิงได้ดีครับ
เชี่ยเตะทิ้งก่อน
พาทริกเวล่าน่าจะกดให้ลงครับ
ก็น่าจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับ
ไอ้วายเหี้ย
ผมไม่แน่ใจว่าเขาตื่นสนามหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทำได้ไม่ดีเอาซะเลย
กีซองเยือง วิ่งทำทางดีแบบนี้ครับเพื่อนร่วมทีมน่าจะหาเจอครับ
ไล่ดีมาก
พ็อกบา ประสานงานกันได้ดีครับ ได้ลุ้นแล้วนะครับ ยิงได้ร้ายกาจครับแล้วก็เป็นฟานิสรอยไม่เคยพลาดเป้าเลย หมดครึ่งแรกครับผมคิดว่าพวกเขาก็สมควรนำครับ
โคตรเร็ว
เขาลุยกันตลอดแต่ก็ได้ประตูขึ้นนำในช่วงที่เหมาะสม ดูเขาสิครับรับบอลแล้วเล่นได้เร็วจริงๆเขาหาที่ว่างได้แล้วยิงเป็นประตูที่สุดยอดเลยครับ
เอาละครับครึ่งแรกจบแล้วครับ เหมาะเจาะจริงๆเลยนะครับประตูนี้ได้มาตอนใกล้หมดครึ่งแรกก็ทำให้พวกเขานั้นดูเหนือกว่า ผู้จัดการทีมเองก็ช่วยกระตุ้นได้เยอะ
พวกเขาควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้หมดแล้วนะครับในตอนนี้
คาสโตรกลับมาครองบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เสียบอล เล่นเป็นทีมได้ดีเหลือเกิน นักเตะในตำนานจอร์จี้ฮาจี้ พยายามอย่างยิ่งที่จะเก็บบอลไว้นะครับแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถทำได้ กีซองเยือง อาบูเมยัง จังหวะรุกโจมตีแบบนี้กองหลังจะต้านยังไงครับ เขาน่าจะผ่านบอลเข้าเขตโทษจากจุดนี้ครับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โดนคานออกครับตั้งเตะ
โอ้ อะไรวะ
ความกดดันมีผลในเกมฟุตบอลนะครับ
อะไรวะ
ดูแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ต้องระวังมากครับในการครองบอลครับ
เหี้ย
พวกเขาเสียบอลอีกแล้วครับ เขาต้องการเพื่อนช่วยทำเกมครับ
งงไม่ทำงานเลย
มารออยู่แล้วครับ อาบูเมยัง จอร์จี้ฮาจี้ เขาได้เพื่อนประคองทางซ้าย
มันก็เข้าไปพอได้นะแต่ว่าแม่งหมุนไม่ได้
รุดฟานิสรอย ทีมนี้เล่นได้ดุดันนะครับเพราะว่าคนที่ได้บอลนั้นมักจะมีเพื่อนร่วมทีมคอยขึ้นมาเติมครับอย่างน้อย1หรือ2คนครับมีมากันหลายคนครับมาช่วยทำเกม เขามีพื้นที่ครับเป็นความพยายามที่เยี่ยมยอดครับโอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับโอ้โหดูแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆครับโอกาสที่พวกเขาเล่นกับบอล
เอ้า
เล่นได้ดี
4 extra minutes added. Extra time 4 minutes minimum.
คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับเป็นการดึงกองหลังออกมา คาสโตร
อืม
เปลี่ยนการครองบอลครับตอนนี้ นักเตะในตำนานจอร์จี้ฮาจี้นักเตะคนนี้ก็พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะโชว์ฟอร์มให้ได้นะครับว่าเขาดีอย่างไรนะครับคุณวิศักดิ์ว่าไงครับ
เอา
ผมรู้สึกแปลกใจนะครับเมื่อได้ข่าวว่าทีมซื้อนักเตะคนนี้มา
แฟรงค์ไลการ์ด พ็อกบา พยายามอย่างยิ่งที่จะผ่านบอลไปมาครับแล้วรอให้คู่แข่งนั้นเปิดช่อง รอเพื่อนมารับบอล จอร์จี้ฮาจี้ ได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้ หนีตัวประกบไปแล้วเอาบอลกลับมาได้สวยครับ
โอ้ ว่ะ หัวร้อน
นักเตะในตำนานเปเล่ นักเตะในตำนานพาทริกเวล่า
เด้ง
บอลคืนกลับไปที่เท้าของเขาเร็วมากครับ เป็นการเล่นที่สวยงามโอกาสมาถึงแล้วครับ เข้าสกัดกันอีกแล้วนะครับต้องหยุดการ เล่นให้ได้
Fourth official has indicated at least 1 minute of added time.
เรียบร้อยแล้วนะครับมีเสียงนกหวีดครับ
Thanks for coming, everyone. From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium.
นั่น ละลูก
Hope you have
เฮียหม่งไม่ได้เลยวะ เสียใจ